สวัสดีครับผมเจแปน ภาณุพรรณครับผม
ตอนนี้หนุ่มเจแปนของเรากลายเป็นหมอดูไปซะแล้ว
ไพ่ก็แล้วตัวเลขก็แล้วพิธีกรรมต่างๆ
สำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่อนข้างหนักหนาสาหัสในเรื่องของการทำธุรกิจ
เมนูที่มีชื่อว่า
ปลาจาระเม็ดนึ่งบ๊วยกับหมี่ซั่วมงคล
เวิร์กพอยต์ช่อง ยี่สิบสาม ร่วมกับบริษัท สามร้อยหกสิบ องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด บริษัทตราแม่ครัวจำกัด เสนอ บ้านอิ่มสุข
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่บ้านอิ่มสุขค่ะ และขอบอกว่าซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ต้อนรับสู่เทศกาลตรุษจีน และแน่นอนค่ะอาณาจักรเล็กๆของเรายังคงมีเรื่องราวดีๆมากมายเต็มล้นจอเลยนะคะ ทั้งเรื่องของศาสตร์ฮวงจุ้ยตกแต่งบ้านอย่างไรให้รวยๆเฮงๆรวมทั้งเมนูกินหรูหลักร้อยใช้เงินแค่หลักร้อยเท่านั้นก็สามารถเนรมิตจานหรูไว้ในบ้านของคุณได้และแน่นอนตรุษจีนทั้งทีทุกอย่างต้องพิเศษสุดๆไปเลยค่ะและในวันนี้ท่านผู้ชมจะได้พบกับนักแสดงหนุ่มมากความสามารถที่เขาเป็นทั้งศิลปินตลกก็ได้เป็นผู้กำกับการแสดงก็ได้เป็นพิธีกรก็ได้สำคัญที่สุดดูดวงได้ด้วยค่ะก่อนเจอตัวจริงไปดูมุมอิ่มสุขของเขากันก่อนเลยค่ะ
ช่วงเปิดมุมอิ่มสุข สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว น้ำดื่มตราสถานีรักโลก นักแสดงตลกมาดกวนที่เก่งรอบด้านเจแปน ภาณุพรรณหนุ่มหล่อที่เริ่มต้นความฝันจากการนั่งดู วี ซี ดี ตลกคาเฟ่สู่การก้าวเป็นคนแถวหน้าของวงการบันเทิง พร้อมกับการเปิดโปรดักชั่นของตัวเองที่มีชื่อว่า iPAN Channel เรียกว่าหนุ่มเจแปนเป็นหนุ่มที่ไม่หยุดที่จะพัฒนาตัวเอง และทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จมาจนถึงทุกวันนี้ และบอกเลยวันนี้คุณผู้ชมจะได้เห็นอีกหนึ่งมุมที่เป็นความสามารถพิเศษของหนุ่มเจแปนผ่านมุมอิ่มสุขมุมนี้
สวัสดีครับผมเจแปน ภาณุพรรณครับผม มาดูนะครับมุมอิ่มสุขของผมนะครับว่ามุมอิ่มสุขของผมเป็นอย่างไรนะครับผมแอบหลายๆท่านบอกว่าเฮ้ยเจแปนเคยแบบเปิดเผยมุมอิ่มสุขในบ้านของตัวเองแล้วนะครับแต่วันนี้ครับมุมอิ่มสุขของผมนี่คือจะมีความขลังมีความศักดิ์สิทธิ์มีความเป๊ะปังอลังยังไงครับไปดูกันเลยมุมสายมู คือยิ่งเราเองนะฮะเราศึกษาเกี่ยวกับเรื่องสายมูสายดูดวงเนี่ยยิ่งอยู่ในห้องพระก็จะทำให้สงบขึ้นนะครับที่สำคัญคือก็ได้สวดมนต์ไหว้พระด้วยนะครับผมเอาละครับนี่ก็จะเป็นมุมอิ่มสุขของผมนะฮะภายในบ้านหลังนี้นะครับผมผมอยากจะบอกว่าอย่าเพิ่งไปไหนนะเรายังมีอีกหลายเรื่องราวที่ต้องพูดคุยกันนะครับกับพี่ปอเดี๋ยวอยากให้ทุกคนนะครับท่านผู้ชมทุกคนนะครับติดตามนะครับในรายการบ้านอิ่มสุขกับพี่ปอกับเจแปนนะครับไปเลย
โอ้โห สุดยอดจริงๆครับบ้านอิ่มสุขขอต้อนรับหนุ่มเจแปน ภาณุพันธ์จันทนวงศ์สวัสดี
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ให้สมกับการมาบ้านอิ่มสุขครั้งหนึ่งนะคะ
ครับ
เพราะว่าเราไม่เจอกันมานานสี่ปีเต็มแล้วนะ
สี่ปีครับตั้งแต่เปิดบ้านไปครับ
ตั้งแต่คุณเป็นหนุ่มน้อยจนถึง
หนุ่มใหญ่
<laughs> อ่ะยังหน้าเด็กอยู่
ครับผม
ถ้าใครติดตามผลงานหน้าจอเวิร์กพอยต์
ฮะ
คุณเจแปนไม่ยอมจบมัธยมสักทีนะ
ไม่ครับผมก็ยังอยู่กับครูเพ็ญศรีตลอดไปครับ
<laughs> นั่นก็เป็นงานส่วนหนึ่งของน้องเจแปนแต่ตอนนี้นั้นพี่ปอต้องนั่งเรียบร้อยนิดนึง
ส่วนหนึ่งครับผม
เพราะตอนนี้กำลังคุยอยู่กับผู้กำกับใหญ่คนใหม่นะ <laughs> เป็นยังไงบ้างกับงานกำกับครั้งแรกในชีวิต
<laughs> ครับผม เป็นผู้กำกับภาพยนตร์ครับผมเรื่องแรกในชีวิตนะฮะแต่ว่าหลังจากที่เรียนภาพยนตร์จบมาก็เพิ่งมาเป็นผู้กำกับแบบเต็มตัวครับ
ค่ะ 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 โอ้โห เรียกว่าฝันเป็นจริงเลยนะคะ
เป็นจริงครับ
ดุไหมผู้กำกับคนนี้ดุไหมคะ
คือไม่ดุครับคือมันมีความสนุก
กองถ่ายนี่ฮาตลอด
ฮาครับแต่จังหวะไหนที่ซีเรียสก็ต้องซีเรียสจริงจังคือถ้าสมมุติเราจะไปเราจะไปฮ่าเราไปฮ่าเราไป
อ่า โอ้ย โอ้ย
ตลกเฮฮาก็ไม่ได้
ใช่
โปรดิวเซอร์ก็มองเราอยู่
ต้องมีมาด
นายทุนก็มองเราอยู่
อ่า ต้องมีมาด
เราก็ต้องมีมาดถือวอแล้วเราก็ต้องดูว่าเอ๊ะเขาต้องการอะไรนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งเราเองเราก็ต้องเป็นที่พึ่ง
อืม ค่ะ
ให้กับคนในกองถ่าย
ค่ะ
อีกสิ่งหนึ่งคือเราก็ต้องเป็นที่พึ่งให้กับผู้อยู่เบื้องหลังเราด้วยโปรดิวเซอร์นายทุนเราด้วย
สุดยอดความภูมิใจจริงๆ พี่ปอเห็นภาพแล้วก็ชื่นใจนะคะ
ครับ ครับ
เรามาไล่กันเลยดีกว่า มุมโปรดที่สุดในบ้านค่ะ
สำหรับผมผมรู้สึกว่าเป็นห้องพระครับคือหน้าตาอาจจะดูไม่ใช่อาจจะดูมัน
ทำไมอ่ะ
contrast กันแต่ว่าจริงๆแล้วคือ
ไม่คอนทราสต์นะ หน้าตาดูดี มีคุณธรรม
ครับผม
ทุกอย่าง
ครับผม
<laughs>
คือคือชอบห้องพระเพราะว่าหลังจากที่เรามีบ้านปุ๊บเนี่ยใช่ไหมฮะเราก็อัญเชิญพระพุทธรูปสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆที่เราเคารพนับถือโดยโดยการที่เราเป็นนักแสดงด้วยอย่างเงี้ยฮะ
ครับ ค่ะ อืม
ก็จะมีพระพิฆเนศ
ค่ะ
ประดิษฐานอยู่ตรงนั้นด้วยเราก็รู้สึกว่าเวลาเราออกจากบ้านเราเข้ามาบ้านอย่างเงี้ยเราก็จะเหมือนได้พรตลอดเวลาเวลาเราเข้าไปไหว้พระอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ถ้าพูดถึงเรื่องของการปฏิบัติธรรมสวดมนต์ไหว้พระนี่เข้าใจได้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆอยู่แล้ว
ครับ ครับ
แต่แต่แต่ค่ะท่านผู้ชมค่ะล่าสุดตอนนี้หนุ่มเจแปนของเรากลายเป็นหมอดูไปซะแล้วนี่คืออะไรคะ
ครับ มันเริ่มมาจากย้อนไปสิบปีที่แล้ว
ค่ะ
ได้มีโอกาสศึกษาครับเรื่องการดูดวงจากไพ่ก่อน เพราะว่าเราเองเราเป็นคนชอบดูดวงครับ
ค่ะ
จนรู้สึกว่าโอเคเราเรารู้จักแล้วเอ้ยแล้วมีอะไรอีกล่ะก็ไปศึกษาเรื่องศาสตร์ตัวเลขก็ไปศึกษาไปหาความรู้มา
อืม ค่ะ เอาศึกษาไพ่ศึกษาพลังของเลขและอะไรอีกคะ
ครับ ไม่พอครับ
ค่ะ
รู้สึกว่าเอ้าไพ่ก็แล้วตัวเลขก็แล้วแล้วแก่นแท้ของการดูดวงจริงๆคืออะไรกันแน่
มันคืออะไรกันแน่ อืม
ก็เลยไปศึกษาเกี่ยวกับเรื่องโหราศาสตร์
ว้าว
ครับผมเอาแก่นลึกเลยว่าดวงดาวตัวเลขเนี่ยมันมาจากอะไรยังไม่พอครับ
ทำไมคะ
นี่แค่เรื่องดวงครับ
ก็นั่นน่ะสิคะ
ก็ศึกษาอีกครับพี่ปอครับไปศึกษาเกี่ยวกับพิธีกรรมต่างๆเกี่ยวกับการอาบน้ำมนต์
อะไรบ้างคะ อุ๊ย
นะครับการลงหน้าหน้าทองการเจิมสิ่งศักดิ์สิทธิ์
อุ๊ย โอ้
อักขระตัวเลขเลขยันต์ครับ
นี่ ๆ ๆถ้าแบบนี้ต้องขึ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเลยนะคะเนี่ย
ครับผม ครับผม
อะไรจะขนาดนั้น
คือคืออยากเป็นผู้รู้ฮะ
คุณเดี๋ยวก่อน เข้าใจ เข้าใจคุณทำเยอะมาก
ครับ
แล้วเอาเวลาที่ไหนไปเปิดคาเฟ่คะ คืองงมากค่ะเพราะว่าตอนนี้น้องเจแปนกำลังทำธุรกิจคาเฟ่ด้วย
ครับ ใช่ครับอยู่ที่เชียงใหม่ครับอำเภอเชียงดาวครับผมชื่อว่าทัศนา
โอ้โฮ
Creative Space ครับ
อื ม นี่ก็คือตั้งชื่อเองอีก
ใช่ครับ
ทั้งหมดทั้งมวลสร้างความอิ่มสุขให้กับน้องเจแปนยังไงบ้างกับทุกเรื่องราวความสำเร็จในชีวิตค่ะ
ผมรู้สึกว่าเราเกิดมาแล้วว่าเราน่าจะมีความท้าทายในรูปแบบต่างๆหลังจากที่ผมได้ลองทำมาผมก็จะรู้ว่าเอ้ยอะไรที่ผมชอบและอะไรที่ผมไม่ชอบเราก็จะค่อยๆเริ่มทำในสิ่งที่ชอบให้ดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ถ้าสมมุติเราอยากทำสิ่งนี้นะแต่ว่าเราเองอ่ะเราไม่เก่งเราทำยังไงล่ะเราก็หาคนเก่งอ่ะ
เราก็ต้องศึกษา
มาทำด้วย
อืม ก็เรียกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่น้องเจแปนเชื่อก็คือความพยายาม ความทุ่มเทจะนำมาซึ่งความสำเร็จในชีวิตนั่นเองนะคะโอ้โฮ
ครับผม ถูกต้องครับ
ปรบมือเลยค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเค แล้ววันนี้จะมาถามอะไรอาจารย์พรหมยานคะ เก่งขนาดนี้แล้ว
สิ่งที่อยากจะถามอาจารย์นะครับเกี่ยวกับเรื่องเราเป็นนักธุรกิจมือใหม่
ค่ะ อืม
ฉะนั้นอยากจะรู้ว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี้ยอะไรที่ทำให้ธุรกิจการงานจะเจริญรุ่งเรืองบ้าง
คือมีอะไรที่เกี่ยวกับฮวงจุ้ยที่จะเสริมให้ธุรกิจประสบความสำเร็จนั่นเองนะคะโอ้โฮ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เรียกว่าต้องโดนใจท่านผู้ชมด้วยแหละนะคะทุกคนก็อยากจะทราบเหมือนกัน
ครับผม
จะได้รวยๆเฮงๆนะคะเพราะฉะนั้นอดใจรอสักครู่ค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาฟังคำตอบพร้อมๆกัน ในช่วงคุยลั่นบ้านกับศาสตร์สร้างสุข พร้อมคำถามโดนใจของหนุ่มเจแปน ถ้าจะให้น้องเจแปนเลือกทิ้งสิ่งใดสิ่งหนึ่งออกไปจากชีวิต